กระหล่ำดอกเริ่มใบใหญ่ขึ้นครับ เริ่มโต น่าจะไม่เหมือนกันครับกระหล่ำปลีกับกระหล่ำดอก กระหล่ำดอกน่าจะมีดอก กระหล่ำปลี น่าจะ กินใบครับ ใบที่เป็น เขาเรียกเป็นหัวนั่นแหละครับ กลมๆครับ แตงกวาก็เริ่มเลื้อยสูงขึ้นครับ มี แมลงมาเกาะเลยครับ มีดอกแต่ยังไม่มีลูกครับ สวัสดีครับก็เจอกันกับบรรยากาศภายในสวนช่วงเช้าๆครับ เป็นเช้าของวันอังคารที่ 18 เดือนพฤศจิกายน 2568 ครับ เวลาตอนนี้ประมาณ 07:05 น.แล้วครับ ท้องฟ้าวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ไม่ค่อยมีแสงแดดครับ ท้องฟ้ามี เมฆสีเทาบางๆปกคลุมเป็นบางส่วนครับ วันนี้ผมก็ตื่นสายพอสมควรครับ กว่าจะเดินเข้ามาในสวนก็ทำนู่นทำนี่ก็ล่วงเลยเวลามา เยอะพอสมควรครับพืชผักก็อยู่ประมาณนี้ครับ กระเจี๊ยบ ผมตรงนี้เริ่มจะโตครับคงต้องมาเก็บครับเพราะว่า ปล่อยไว้นานก็จะกินไม่ได้ครับ ลมก็พัดมาเรื่อยๆครับ ลมหนาวครับ ก็เหมือนเดิมครับบนหลังคา กระด้งพริกผมก็ยังตากอยู่ ไม่ได้ขยับไปไหนครับ เข้าวันที่4แล้วครับที่ตากไว้ข้ามวันข้ามคืนครับ ก็ลืมเก็บนั่นแหละครับเหมือนผมจะมีน้ำมูกครับ เมื่อวาน มีฝนตกลงมา เป็น ไม่รู้ว่าตกหนักหรือตกเบาครับ น่าจะตกไปปล่อยครับเพราะว่าเมื่อวานผม ผ่านไปแถวจตุจักรครับ ก็มีละอองฝนตกลงมา กลับมาที่บ้าน ช่วงเย็นครับหลังเลิกงานก็รู้สึกว่าพื้นดินจะแฉะๆมีร่องรอยของฝนตกครับตามถนน วันนี้ผมก็เลยถือโอกาส ขี้เกียจครับไม่รดน้ำต้นไม้นั่นแหละครับ <laughs> ถือโอกาสว่า มีฝนตกลงมาก็ไม่ต้องรดน้ำครับพื้นดินยังชื้นๆครับ สแลนดำกั้นไก่ผมก็ยังไม่ได้รื้อออกครับ ก็จะ กั้นแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ รู้สึกว่าจะติดใจครับ เพราะว่ากั้นไว้แล้วไก่ไม่ค่อย ล้ำแดนออกมาฝั่งนี้ครับ เมื่อวานเลิกงานมาผมมาปล่อย เขาช่วงเย็นๆครับ เขาก็ไม่ข้ามออกมาครับ ผมก็มีเวลาได้ไป ทำอย่างอื่นครับ เล็กๆน้อยๆครับ สวนผมวันนี้ ก็จะประมาณนี้ครับ คล้ายๆเดิมครับ แต่ว่า มองเข้ามาตรงนี้ ผมเห็น หวีกล้วยแล้วก็ปลีกล้วยครับ ผมเดินผ่านทุกวันแต่ว่า ไม่เคยได้สังเกตครับ เพิ่งจะมองเห็นแวบๆเมื่อวานนี้ครับ ว่ามี กล้วยออกเครือมาครับ ผมก็เลยวันนี้มา เข้ามาดูซะหน่อยครับ เป็นกล้วยน้ำว้าครับ ก็ เครือใหญ่พอสมควรครับ เขาเรียกว่าเครือยังไม่สุดครับ เขายังจะมี หวีออกมาได้เรื่อยๆครับ เพราะว่าปีเขายังอวบ อิ่มครับ ยังใหญ่ครับ น่าจะยาวครับ นี่ครับ ไม่ต่ำกว่า20หวีครับ <laughs> โม้ไว้ก่อนครับ ต้นเขาก็อยู่ตรงนี้ครับ มีอยู่ต้นเดียวครับ ซุกอยู่ในป่า ตรงนี้น่าจะเป็นลูกเขาครับ ผมก็พยายาม เลี้ยงหน่อเขาไว้ทีละหน่อครับ ตรงนี้ ก็นานๆทีก็จะมี กล้วยออกมาให้กินครับ กล้วยน้ำว้าในสวนครับ มะนาวผม เริ่มจะหมดลูกไปแล้วครับ ลูกที่กินได้ครับ เหลือแต่ลูกเล็กๆครับ ที่เพิ่งจะ งอกออกมา ไม่ใช่งอกเลยครับ เพิ่งจะติดลูกครับประมาณนี้ครับ ใบเขาก็จะเขียวครับ เดี๋ยวต้องเข้ามาแต่ง ทรงพุ่มไว้เรื่อยๆครับ ตรงข้างๆตรงนี้ มองเข้าไป สังเกตดีๆก็จะเห็นต้นกล้วยครับ น่าจะเป็นกล้วยน้ำว้าครับ ที่ผม เผลอเอามาปลูกแซมๆไว้ครับ ตรงนี้ก็เป็นสวนหมาก กับสวนพริกไทยผมครับพริกไทยก็ ปลูกไว้ประดับสวนครับไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่หรอกครับ นานๆนึกขึ้นได้จะทำอะไรที่ ต้องมีส่วนประกอบของพริกไทยก็จะ เข้ามาเด็ดครับพริกไทยสดครับ นี่ครับ มะเขือพวง ต้องเอาไปกินกับน้ำพริกครับ ก็ไม่ขาดแคลนครับมะเขือพวงปลูกไว้ก็ถือว่าคุ้มครับ เขาจะทนทานครับ ก็พยายามอย่าให้เขาเป็นเพลี้ยแป้งครับถ้าเกิด อากาศแห้งๆเขาชอบเป็นเพลี้ยแป้งครับต้องฉีดน้ำ ลดใบเขาบ่อยๆครับ ยอดของมันปูก็ กำลังแตกอ่อนๆครับ เวลาผมมองขึ้นไปบนนี้ เวลาจะจับ ต้นของ ใบมันปู ผมก็จะมองให้ละเอียดนะครับ เพราะว่า อาจจะมีอะไรตัวเขียวๆยาวๆครับ พันอยู่ครับ มันเคยมีประวัติครับ ผมก็เลยต้องระมัดระวังครับตอนนี้เดินเข้าสวน ผมต้องมีสติอยู่ตลอดครับ จะเงยหน้าจะหันหน้าไปไหนก็ต้องมองให้ดีครับ จะก้มลง พื้นดินครับ ก้มต่ำก็ต้องมองพื้นให้ดีครับ เพราะว่าสวนมันรกครับ ตรงนี้มีพริกครับ ผมก็ปลูก สุมไว้ตรงนี้นะครับ ให้เขา แทรกๆอยู่ด้วยกันครับ ก็ได้กินผลผลิตครับ พริก ก็หมด ไปหนึ่งรุ่นครับพริกก็กำลัง แตกกำลังมีดอกมีลูกครับ ผมก็ใช้คำพูดไม่ถูกครับ ป่าผักกูดผมก็เริ่มจะเขียวครับ ผมเอาน้ำที่ ตักออกมาจากบ่อปลานั่นแหละครับ ที่ย้ายปลาคาร์ฟแล้วครับ เอามาลดเอามาสาดเข้าไป เขาน่าจะได้วิตามินครับ หรือว่าจะไม่เกี่ยวครับ เพราะว่าเพิ่งจะ ลดไปเมื่อวานครับ ไม่น่าจะ มีประสิทธิภาพเร็วขนาดนั้นครับ <laughs> เขาอาจจะ ได้บรรยากาศได้ พื้นดินที่ชุ่มพอดีครับ เขาก็เลยเขียวครับ แตกยอดครับ ผมก็เหมือนปลูกไว้ประดับสวนครับผักกูดครับ ยอดนี้ก็น่าจะกินได้ครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้กินครับ ไก่ผมก็ ตัดหญ้าตัดใบไม้มาให้กินเลยครับ เหมือนเรากินผักนั่นแหละครับ เป็นผักของไก่ครับ แต่ว่าพอโจรก็เหยียบเละเทะหมดครับ คือใส่ถาดให้ดีๆ แต่ว่าก็ เอา เท้ามาคุ้ยเขี่ยจนหกตามพื้นนั่นแหละครับ ก็ช่างครับ ไก่ครับ น้องเมย์ก็ได้กินด้วยครับ ก็ต้องแบ่ง คนละจานครับ คนละถาด กินด้วยกันครับ นอกจาก ข้าวเปลือกแล้วก็ต้อง เสริมผักครับ ก็คือใบไม้ใบหญ้าที่เขากินได้นั่นแหละครับ คือผักของไก่ครับ คนเราก็คง กินเหมือนเขาไม่ได้ครับ แต่ผักที่เรากินเขาก็กินได้ครับ แต่เราก็ไม่กินเหมือนไก่ ก็ไม่รู้ว่าใครไม่กินเหมือนใครครับ ระหว่างไก่กับคนครับ สวนผมโซนนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละครับ เพราะว่าถ้าเป็นวันปกติธรรมดา ผมก็ไม่มีเวลาเข้ามา ดูแลเท่าไหร่หรอกครับ ก็คือไม่มีเลยนะครับ เพราะว่าเช้าก็ต้องไปทำงานแล้วก็เย็นกลับมาก็มืดครับ ก็จะได้ทำเยอะหน่อยก็ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นั่นแหละครับ ก็คงสภาพ อย่างนี้ไปก่อนครับจนกว่าจะถึงวันเสาร์อาทิตย์ครับ ไข่ผำผมเริ่มจะ แตกหนาแน่นขึ้นครับ จากที่ เหลือจากที่ฝน กระแทกเข้าไปเหลือ บางๆครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะ ฟื้นตัวครับแต่ว่า ไม่มีอะไรมาปกคลุมให้ก็เลยมีแต่ดอกของ ต้นไม้ที่อยู่ในสวนครับที่หล่นลงมาครับใบไม้ดอกไม้ประมาณนี้ครับ แลดูก็เลยเหมือนจะเลอะๆสกปรกไปหน่อยครับ พื้นก็เป็นขี้โคลนครับแต่ว่าน้ำก็เริ่มแห้งดินเริ่มจะ แข็งขึ้นครับ น้ำเริ่มเข้าสู่สภาพปกติครับถ้าฝนไม่ตกลงมาอีกก็คงจะ เริ่มเหือดแห้งครับ ผมเดินมาตรงนี้เพราะว่าเห็น มะละกอครับที่สุกครับ ช่วงวันอาทิตย์ เขาเริ่มจะ หามๆครับตอนนี้ก็ ยังไม่สุกเยอะครับ น่าจะเอาไปไว้สัก วันสองวันก็น่าจะกินได้ครับ แถวอีสานเขาเรียกว่า เถี่ยครับ <laughs> ตอนนี้ก็เหิมครับหามๆนั่นแหละครับ หรือใครจะกินกรอบๆแข็งๆก็น่าจะกินได้ครับประมาณนี้ครับ ถ้าเกิด ยังไม่ขนาดนี้ก็เอาไปตำส้มตำได้ครับ ตำบักฮุงเหิมครับก็อร่อยครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์หรือเปล่าครับเพราะว่า เวลาผมซื้อมะละกอมากินช่วงก่อนๆก็จะเอาเม็ดมาสาดทิ้งๆไว้ครับพอเขาขึ้นมาก็จะปล่อยเขาขึ้น ต้นไหนที่เจริญเติบโตปกติก็จะปล่อยไว้ครับ แต่ต้นนี้ก็ถือว่าโชคดีครับพอเขา เริ่มจะสูงขึ้นเขาก็ เอียงลงมาครับให้ผมเก็บได้ง่ายๆครับ ก็คือรากเขา โคนเขาดินนุ่มนั่นแหละครับเขาก็เลย นอนลงไปบนพื้นครับผมก็เอาไม้มาค้ำไว้ครับก็ถือเป็นการดีครับจะได้เก็บได้ง่ายๆครับมะละกอถ้าสูงมากก็เหมือนมะพร้าวนั่นแหละครับต้องปีนป่ายต้องหาไม้มาสอย ก็จะลำบากครับเวลาจะเก็บผลผลิตครับ วันนี้ก็ได้มะละกอ1ลูกครับในสวน ใกล้ๆเล้าไก่ก็จะเป็นสวนส่วนตัวผมครับที่ มี พืชผักที่ภรรยาเขาโละทิ้งครับผมก็เอามา สุมรวมไว้ตรงนี้ครับ เป็นแหล่งพักใจของผักที่ ไม่ได้เกรดครับไม่ได้ขนาดผมก็เอามา ดูแลรักษาต่อครับจนกว่า จะถึง วันสุดท้ายของเขาครับ <laughs> แตงก็ต้นเล็กๆก็มีดอกครับ ก็ดูสวยดีครับเป็นแตงแคระครับแตงกวาครับใบก็เหลืองๆ ผมก็อุตส่าห์ รดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดินดูแลเอาใจใส่อย่างดีครับ ใบ สะระแหน่ก็ ประมาณนี้ครับใบเล็กๆ ตรงนี้ก็เป็นต้นกะหล่ำปลีครับที่เมื่อเช้าผมเดินเข้าสวนก็มาเจอ ภรรยาเขาถอนโยนทิ้งไว้กับพื้นครับ ผมก็เก็บเอามาดูแลต่อครับมา ใส่กระถางใส่ดินให้ครับ แล้วก็รดน้ำ ก็จะดูครับว่าเขาจะ มีแรงฮึดสู้โตขึ้นมาเป็นกะหล่ำปีหรือเปล่าหรือว่าจะปลูกไว้ให้ไก่มาจิกใบกินก็ได้ครับไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยๆก็ให้เขามีชีวิตอยู่ต่อไปครับ เริ่มจะห่อครับ <laughs> กะหล่ำปลี ก็ประมาณนี้ครับพื้นที่สวนส่วนตัวของผมครับ ทำเหมือนเด็กเล่นขายของครับ มีความสุขอยู่กับตัวเองไปวันๆครับ ครับความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับแล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหนอยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไปทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับขอรู้จักความพอดีไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีความสุขแล้วก็จงรวยทุกๆท่านครับสวัสดีครับ